สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกันย์ครับผมดวงโชคลาภหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงครับชาวลัคนาราศีกันย์ดาวประจำตัวก็คือดาวพุธนะ วันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยก็วันศุกร์อ่าวันศุกร์ นะวันศุกร์และดาวศุกร์ก็คือดาวการเงินของท่านด้วยนะ <laughs> นะแสดงว่ามีมีดวงซะแล้วนะมีดวงมาแล้วอ่ะ สีของวันก็คือดาวอังคารนะสีคือสิริมงคลนะบริวารอายุเดชสี อังคารอังคารเป็นยังไงมหาอุด และอยู่ในเรือนปุตตะปุตตะแปลว่าการ เสี่ยงโชคก็ได้ การลงทุนโครงการโปรเจกต์นะรวมทั้งบุตรบริวารทั้งหลายเนี่ยปุตตะความหมายของภพปุตตะค่อนข้างกว้างนะครับ การเริ่มต้น สิ่งที่หวังสิ่งที่ตั้งใจเนี่ยความหมายของภพปุตตะนั้นดาวอังคารเป็นมหาอุด อยู่ในภพปุตตะเนี่ยถือว่าใช้ได้สำหรับชาวลัคนาราศีกันดูดีและดาวปุตตะก็เป็นเกษตรด้วยก็คือดาวเสาร์นะครับถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะ บริวารยุติมนตรีก็สวยพฤหัสอ่าพฤหัสนะครับดาวประจำตัวเนี่ย คือดาวประจำตัวของท่านคือดาวพุธดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำมาอยู่ที่ราศีมีนธาตุน้ำนะถูกธาตุนะถูกธาตุมีการติดต่อเจรจาการเดินทางหรือทำธุรกิจอะไรเนี่ยลัคนาราศีกันตอนนี้ได้เปรียบนะครับถือว่าสวยเลยทีเดียวนะแล้วก็ดาวอาทิตย์ก็เล็งลัคนาเป็นอุจจวิราชนะอุจจวิราชราชโชคฉลกเฉลา ราหูสวยเหมือนกัน นะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าดาวพวกนี้ภาพรวมนะครับสามหกห้าแปด นะ แยกกันเป็นชุดได้เลยนะครับสามหกห้า แปดหกห้า ห้าหกแปด แปดหกสามนะแล้วแต่ท่านสะดวก นะแล้วแต่ท่านจะจับคู่ เพราะว่าเลขเนี่ยยังไงมันออกไม่เกินศูนย์ถึงเก้าหรอกนะ ดูดวงก่อนว่าดวงมีไหมดีไหมอ่ะดาวโชคลาภนะดาวโชคลาภของชาวลัคนาราศีกันก็คือดาวพระจันทร์ พระจันทร์เป็นไงครับเล็งลัก นะพระจันทร์เล็งลักเป็นเจ็ดนะเป็นสิบ สิบเอ็ด เจ็ดและสามจะโชคงามนะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี ดวงดีเขาเรียกว่าดาวดาวเจ้าเรือนลาภะ ดาวตัวแทนของโชคลาภอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับอยู่ในเรือนพฤหัส ทีนี้ ดาวศุกร์กับดาวพฤหัสเนี่ยตกภพอริอ่าราศีกุมเป็นไง อลิก็แปลว่าอะไรขัดขวางอุปสรรคถูกไหมแต่ไม่ต้องกลัวเพราะเขาอยู่บ้านราหูราหูไปมรณะ ไปมรณะเสร็จดาวเจ้าเรือนมรณะคืออังคารอังคารมาอยู่นี่เห็นไหม ฉะนั้นจบที่ดาวอังคารแล้วดาวอังคารเป็นมหาอุดเป็นสีของวันฉะนั้นลัคนาราศีกันใช้ได้ครับมีดวงครับไม่ต้องกลัวนะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ลุ้นได้เสี่ยงได้นะครับเลขเรียกว่าประจำ วันน่ะก็ถือว่าสวยงามแหละ สาม หก ห้านะแปด หก ห้าถือว่าประมาณนี้นะอันนี้คือทุกลัคนาราศีเนี่ยอันนี้เราดูดาวเด่นก่อนดาวเด่นเลขเด่นใช่ไหมแล้วทีนี้มาดูดวงว่าดวงเนี่ย ได้ลุ้นมากได้ลุ้นน้อยก็ต้องบอกว่าได้ลุ้นเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะเพราะดาวโชคลาภก็คือดาวพระจันทร์เนี่ยเดินดีอยู่ในภพที่เจ็ดของลัคนานะครับถือว่าสวยนะครับดาวอื่นก็ถือว่าดีและเนี่ยเหมือนจะไม่ดีอ่ะพฤหัสศุกร์เนี่ยตกอลินะแต่อลิไปไหนมรณะนะอลิอุปสรรคก็หมดไปเพราะมันมรณะไปแล้วมรณะไปไหนมาปุตตะเริ่มต้นเสี่ยงโชคลุ้นได้ และอย่างที่บอกลัคนาราศีกันเดือนเมษายนเนี่ยช่วงกลางเดือนครึ่งเดือนแรกเนี่ยเขาเรียกว่าดวงเนี่ยยังมีจังหวะที่ดี นะแต่พอครึ่งเดือนหลังเนี่ยอาจจะมีเขาเรียกว่าเริ่มเขาเรียกว่า อะไรที่มันไม่ใช่จบ นะจบเพราะว่าเดี๋ยวดาวทั้งหลายเนี่ยจะโคจรย้ายเข้าสู่ภพมรณะนะครับได้ทำคลิปไว้แล้วเนาะ เรื่องของเดือนเมษายนนะครับก็ไปติดตามรับชมรับฟังกันได้นะทีเนี้ยอย่างที่บอกอะ ช่วงเมษาเนี่ยปลายเดือนก็ไม่ต้องกลัวนะครับมันจบเพื่อเริ่มต้นใหม่อะไรที่ไม่ใช่อะไรที่ไม่ดีได้เวลา รีโนเวท ตัดทิ้ง นะอะไรที่ยัง เสียหายเอากลับมาทำใหม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักลัคนาราศีกันเป็นเขาเรียกว่าเดือนเมษายนปลายเดือนเนี่ยเป็นตัวตัดสิน เป็นตัวตัดสินแล้วพอผ่านพฤษภามิถุนาไปเนี่ยลัคนาราศีกันน่ะสบายแล้วนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะอ่ะประมาณนี้ ทีนี้สิบหกนาฬิกาของวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยนะลัคนาอยู่ที่ราศีสิงห์ อ่า พระอาทิตย์ขึ้นที่ราศีมีนหกโมงเช้าขอบฟ้าบุรพานะครับเนี่ยเช้ามาพระอาทิตย์ขึ้นที่ราศีมีนแล้วก็เดินมาเรื่อยลัคนาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆพอลัคนาจะเปลี่ยนไปเนี่ยสี่โมงเย็นจะไปตกที่สิงห์ภพวินาศนะภพวินาศวินาศก็ไม่เป็นไรเพราะอะไรเพราะ ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นไงเป็นอุจจวิราชเล็งลัคนาถือว่าสวยและอยู่ในเรือนพฤหัสเนี่ยไล่ไปไล่มาจบที่ดาวอังคารครับ ฉะนั้นเด่นสุดของ วันที่หนึ่งเมษาก็คืออังคารถ้าจะเน้นๆหนึ่งตัวก็ต้องบอกว่าดาวอังคารนี่แหละครับถือว่าสวยนะครับสีของวันนะครับเพราะว่า ไล่มานะอาทิตย์อยู่เรือนพฤหัสพฤหัสอยู่เรือนราหูราหูอยู่เรือนอังคารอังคารอยู่เรือนเสาเสาเป็นเกษตรจบตรงนี้ งั้นดาวอังคารได้ตำแหน่งที่ดีและด้วยความที่เขาเป็นมหาอุด เขาจะแผ่กำลังช่วยเหลือดาวอื่นๆให้ดีตามนะฉะนั้นตัวนี้ตัวหลักนะครับแล้วก็ คู่มิตรก็อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยถือว่าสวยนะครับพฤหัสกับราหูราหูเนี่ยที่เด่นๆเพราะอะไรเพราะเขาจะย้ายวันที่สามสิบมีนานะ กำลังมาแสดงฤทธิ์แสดงเดช ราหูสารัมเนี่ย แสดงเดชทีเนี่ยก่อนหน้าสิบห้าวันก่อนหลังหลังสิบห้าวันนะฉะนั้นหนึ่งเดือนเต็มๆในจังหวะที่พระราหูยกย้ายก็สังเกตไหมเหตุบ้านการเมืองอะไรต่างๆนะมันดูมันดูวุ่นวายมันดูแบบมี คือมันวุ่นวายแต่มันเป็นการวุ่นวายแบบมีสีสัน สังเกตไหมมันอาจจะไม่ใช่แบบเป็นข่าวร้ายแบบร้ายแบบหดหู่อะแต่มันเป็นลักษณะของเฮ้ยมันมีเรื่องน่าตื่นเต้น มันมีเรื่องน่าตื่นเต้นน่าพิศวง และแฝงไปด้วยความเขาเรียกว่าตื่นเต้นเร้าใจชวนให้ติดตามสนุกสนาน เนี่ยกำลังพระราหูเริ่มมาแล้วเห็นไหมจะสังเกตดูไม่ว่าจะเป็นเรื่องลอตเตอรี่ถูกไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องดาราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อตลาดเงินตลาดทุนทั้งหลายเนี่ยก็ไม่มีข่าวแล้วก็จะมีคนที่แบบทำอะไรแปลกๆตัดสินใจอะไรแปลกๆเนี่ยเยอะแยะไปหมด เนี่ยแหละกำลังของราหูที่ย้ายนี่ราหูเขาเด่นใช่ไหมราหูเด่นก็ต้องไม่ลืมพระราหูด้วยนะถึงตกมรณะไม่เป็นไรเขาเข้าบ้านอังคาร นะอังคารมาอยู่นี่สวยครับนะเรียกว่าแล้วก็เด็ดๆที่สุดก็คือดูแล้วโชคลาภมีเพราะว่าโชคลาภเป็นไงครับ จันทร์เล็งลักษณ์สวยงามนะครับก็เป็นจังหวะที่ดีนะเลขก็ตามนี้ทีนี้ท่านก็จะอาจจะ ผสมปนเปคือราหูเข้าเรือนมรณะเนี่ยก็ต้องดูเลขที่เกี่ยวกับของเก่าๆบรรพบุรุษ เลขอายุเลขวันอะไรต่างๆของบรรพบุรุษเนี่ย มีลุ้นได้สำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะเลขอันนี้คือดวงดาวที่มันเด่นที่มีกำลังแรงในวันนั้นนะครับก็เอาเป็นตีความจากดวงดาวมาเป็นตัวเลขมาฝากกันทีนี้อยู่ที่ท่านพิจารณานะครับอ่ะ แล้วก็ฝากกองสลากพลัสครับถูกกว่าซื้อง่ายโอนไวจ่ายเต็มนะครับอ่าไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับคนที่ซื้อกับกองสลากพลัสรับรองได้เงินแน่นอนนะครับอ่ายังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีนะครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนา มหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ เนี่ยมีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ